สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชอีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกแปด แยกหนึ่งเลยนะคะ วันนี้พามาเอาใจกระบะกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแครบนะคะ มาพร้อมนะคะเคลลี่บอยด้านหลังด้วยนะคะสำหรับใครที่มองหารถนะคะ ไว้วิ่งใช้งานนะคะ ขนของนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมรถสวยๆ รถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลย ไม่มีกอไม้ด้วยนะคะสำหรับตัวไม้นะคะมาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่สำหรับใครที่มองหารถนะคะ แต่ว่าเครดิตลูกค้าไม่ค่อยดีเลยนะคะ ก็มาสอบถามนุชได้เบื้องต้นได้เลยนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ทางเต็นท์นะคะมีธนาคารรองรับคนติดแบ็คลิสต์ติดบูโรอย่างนี้ได้ออกรถได้นะคะ แต่ว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขของธนาคารนั่นเองนะคะ มาสอบถามข้อมูลไว้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ ถัดมาเลยด้านหน้าตัวรถนะคะ จะมาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมเนาะแล้วก็มาพร้อมตาสัญลักษณ์นะคะ เป็นตาโตโยต้านะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าตัวรถถือว่าออกแบบมาสวยมากเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แล้วก็มาพร้อมเอ่อที่ระบายความร้อนด้านล่างนะคะ แบบ ขีดขีดสีดำแบบนี้ให้เลยนะคะ แล้วก็ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างให้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นแม็ทนะคะ จะเป็นแม็ทกระทะเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมยางเป็นปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ บันไดเหยียบขึ้นนะคะ บันไดเหยียบขึ้นตัวรถนะคะ เป็นสีดำเลยนะคะ สวยๆ รถเป็นสีบรอนซ์เงินก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ที่เปิดประตูมีให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่าแล้วก็ตัวแม็ทตัวล้อเป็นล้อเอ่อเป็นยางปีเดียวกันเลยทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นปี สิบเก้า นั่นเองนะคะ ถัดมาด้านหลังเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็บันไดเหยียบขึ้นด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน มาพร้อมเคลลี่บอยให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะคะ เป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ติดตั้งเคลลี่บอยมาให้พร้อมแล้วนะคะ ขนผักขนของนะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ด้านในตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ นี่เลย สำหรับด้านในนะคะ คันนี้จะตกแต่งเป็นโทนสีดำเทานั่นเองนะคะ มาพร้อมเบาะผ้าเป็นสีเทาเลยนะคะ เบาะผ้ายังใหม่ๆสวยๆดูเลยเช่นเดียวกันนะคะ อ่านี่ด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถ ถัดมานะคะ ตัว นี่เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมาพร้อมที่กดให้ด้วยนะคะปวดตัวพวงมาลัยนะคะ ลูกเล่นต่างๆนะคะ หน้าจอโชว์ประมาณนี้เลย แล้วก็ลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ ก็แบบกดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ กดรับสายวางสายได้ด้วยตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่ควบคุมอุณหภูมินะคะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้รถสวยด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลังกันนะคะ ถัดมานะคะสำหรับตัวด้านหลังภายในแคปด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็กว้างมากๆเช่นเดียวกันนะคะ สามารถนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเลยนะคะสำหรับคันนี้รถสวยไมล์ไมล์ก็ค่อนข้างกำลังพอดีนะคะ แล้วก็ราคาก็น่ารักด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่เครดิตดีก็สามารถจัดยอดได้เต็มเลยเช่นเดียวกันนะคะ นี่รถสวยๆรถเดิมๆนะคะ ใครสนใจมองหาอยู่ก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลยสำหรับตัวนี้ด้านข้างนะคะ ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะนี่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับตัวคิลลี่บอยก็มีพร้อมเลยนะคะ พร้อมใช้งานนั่นเองนะคะนี่ด้านหลังตัวรถ อ่า นี่เลยนะคะสำหรับใครสนใจอยู่นะคะ หรือว่าหารถอยากมาดูรถตัวอื่นก็ได้นะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาซูมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนนะคะเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะ ที่วิ่งใช้งานอยู่แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็ปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ เครดิตดีสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็รับฟรีดาวไปด้วยนะคะ มีขับฟรี เก้าสิบ วันให้เลยนะคะสำหรับใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะ แวะมาหาที่เพชรยนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้รถรุ่นอะไรนะคะ ก็ติดต่อสอบถามนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมนะคะ ในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์เรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ